ุดยอดประสบการณ์สวัสดีครับพบกับผมร,รายการทั่วไทยไปกับพี่แก๊ครับเช่นเคยครับนำความเป็นสิริมคลมาสู่ทุกท่านนะครับภาพเหรียญที่ท่านเห็นนี้ต้องบอกว่าเป็นสิริมงคนมากๆนะครับผมเล่าย้อนไปฟังสักนิดหนึ่งนะครับได้รับคําเชิญจากพี่ชายใจดีนะครับพี่อนอน์นะครับผู้จัดการคนดังนั่นเองในห้อง นะครับของพี่อนนท์ต้องบอกว่ามองไปโอ้โหพระทั้งนั้นเลยนะครับก็บรรยากาศดีมากนะครับพี่อนนท์เก่งหลายอย่างจริงๆนะครับซุปเปอร์แมนจริงๆนะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับสารพัดช่างเลยนะครับก็พูดไปนะครับด้วยความประทับใจพี่อนนท์ก็นำเหรียญน,นำพระนะครับมาให้ผมชมผมก็เลยคิดว่าขอญาต นะครับบางส่วนที่เพียรอนนต์มอบให้บางส่วนที่ขอญาติมาเผยแพร่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาบูชาหลวงปู่หลวงพ่อครูบาจารย์นะครับบูชาวัดต่างๆที่นะครับเหรียญแห่งนี้ได้ปรากฏขึ้นนะครับเป็นประวัติขึ้นมาและเพียรอนนท์อย่างล่าขุดฟังว่าทุกเหรียญที่ผมสะสมเนี่ย มีประสบการณ์มานักต่อนักและผมสะสมมาเป็น10บสบปีนะครับด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจต้องมีประสบการณ์ครับต้องมีประสบการณ์ครับก็ผมจึงได้ยินพี่นอนน์พูดแบบนี้ผมก็มีความสุขว่าเหรียญนี้มีประสบการณ์แค้วคาาปลอดภัยเหรียญนี้ทุกสิทธิลูกหาได้ตั้งใจอธิษฐาน และปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วยนะครับตั้งน้โมสามจบบูชาอาธิษฐานขอพอรเรื่องงานก็สำเร็จนะครับเรื่องโชคลาภบ,บางทีขัดสนก็โชคดีสำเร็จนะครับบางทีเรื่องสุขภาพเพียนนท์ย้ำว่าเนี่ยท่านบอกว่ามีความศรัทธาจริงๆนะเชื่อมั่นจริงๆนะครับเชื่อดกว่วามบริสุทธิ์ใจนะครับสุขภาพร่างกาย นะครับอธิษฐานก็สําเร็จหายโรคหายภัยได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ต้องย้ําหลายครั้งที่ผมบอกว่าถ้าคนมีประสบการณ์ก็เชื่อนะครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะไม่เชื่อเมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็กๆเกนะี่ยย้อนนิดหนึ่งนะครับไลฟฝัังนิดหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับเช่นพูดผีปีศาจวิญญ,ญาณนี้ผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับ พอโตขึ้นมาประมาณสักสิบสี่สิบห้าเจอกับตัวเองวิ่งเหมือนกันครับเจอกับตัวเองก็อึ้งเหมือนกันครับโอ้โหมีจริงมีจริงนะครับอันนี้เจอกับตัวเองครับก็ไว้ว่างผม,มเล่าให้ฟังนะครับนี้นําภาพเราฝากทุกท่านนะครับพี่เขายังบอกว่าตั้งใจบูชาศรัทธานโมสามจบอย่าลืมนะครับจะประสบความสําเร็จ ครับผมจึงนำมาฝากทุกท่านนะครับส่วนรายละเอียดของเหรียญชื่อหรือวัดต่างๆผมก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะครับคงทราบนะครับคงทราบแล้วก็คงทอบใจถูกใจบ้างนะครับขอพระบารมีพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีนะครับฝากไว้กับความศักดิ์สิทธิ์เมตตาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่คมชัด นะครับนำมาให้ทุกท่านได้ชมขอบคุณเพี่อนนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะครับก็สามารถเขียนมาได้โอ้ oo, หลายท่านเขียนมาเขียนมาบอกผมผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการครับทำไปแบบมีความสุขมีรอยยิ้มเท่านั้นแหละครับเรื่องราวดีๆจึงนำมาฝากทุกท่าน คิดว่าอาจ,จมีประโยชน์บ้างไม่น่าก็น้อยนะครับได้ยินเสียงแบกเก่าปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรไปบ้างก็ไปว่ากันนะครับสนุกมีความสุขไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็นำสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านถ้าทุกท่านถูกใจมีประโยชน์บ้างท่านก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก็จะได้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังจะได้นำเหรียญมาให้ชมกันอีก ครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ